สวัสดีค่ะ ดิฉันอังคณา เบญจศิลป์ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การศึกษาด้านอาชีวะไม่สามารถหยุดนิ่งอยู่กับที่ได้อีกต่อไป ในฐานะสถานศึกษาสังกัดอาชีวศึกษา ต้องทำหน้าที่เป็นมากกว่าผู้ถ่ายทอดความรู้ และต้องเป็นผู้จุดประกายความคิด และปลุกพลังผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ให้ลุกขึ้นมาสร้างอนาคตของตนเอง ตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายในการจัดการศึกษา และฝึกอบรมวิชาชีพ เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคน ทั้งในระดับกึ่งฝีมือ ระดับฝีมือ ระดับเทคนิค และระดับเทคโนโลยีในทุกสาขาวิชา อย่างมีคุณภาพ และได้มาตรฐานที่สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจสังคม วัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม และความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี สนองความต้องการของตลาดแรงงาน และการประกอบอาชีพอิสระ โดยมีการสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา โดยได้กำหนดแนวทางในการขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบดังนี้ การกำหนดการพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการการอาชีวศึกษา และผู้เรียนอาชีวศึกษา ไว้ในมาตรฐานการอาชีวศึกษาของสถานศึกษา กำหนดให้บรรจุในโครงการพัฒนาศักยภาพ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา และผู้เรียนอาชีวศึกษา ไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา และแผนปฏิบัติราชการประจำทุกๆปี ได้ความร่วมมือเครือข่ายภายนอก วิทยากรผู้เชี่ยวชาญ และผู้บริหาร ครู บุคลากรภายในสถานศึกษา ในการสรรหาผู้เรียนที่สนใจด้านการเป็นผู้ประกอบการ การให้ความรู้และบ่มเพาะผู้ประกอบการ คัดเลือกแผนธุรกิจ สนับสนุนเงินทุนในการประกอบธุรกิจจริงของผู้เรียน โดยกำหนดทีมงานครูที่ปรึกษาธุรกิจให้คำปรึกษา ทั้งในด้านการผลิต ด้านการตลาด ด้านการบัญชี ด้านการจัดการ และด้านนวัตกรรม ส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทั้งระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ ในการแข่งขันเวทีต่างๆ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม การดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการการอาชีวศึกษาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการพัฒนาผู้เรียนสู่การเป็นผู้ประกอบการต่อไป